สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะวันนี้ทีมข่าวสวทเชียงใหม่พาไปติดตามข่าวสารของคณะกรรมการบริหารจัดการวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งได้มีการเน้นย้ำให้ศูนย์ฉีดวัคซีนทุกแห่งต้องฉีดวัคซีนให้กลุ่ม หกศูนย์แปด ให้ได้มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนวัคซีนที่ได้รับจัดสรรก่อนนำไปฉีดให้กลุ่มอื่นเรื่องนี้นะคะนายรัฐพล นราดิศรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารจัดการการฉีดวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าจากการประชุมหารือแนวทางบริหารจัดการวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่ที่ประชุมได้มีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยฉีดในจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอเร่งรัดการฉีดวัคซีนให้แก่กลุ่ม หกศูนย์แปด ได้แก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังและกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปให้ได้มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรในแต่ละศูนย์ฉีดซึ่งในขณะนี้นะคะคณะกรรมการบริหารจัดการวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการติดตามการดำเนินงานของศูนย์ฉีดวัคซีนแต่ละอำเภอโดยให้แต่ละอำเภอรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่มาฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดซึ่งที่ผ่านมาศูนย์ฉีดวัคซีนอำเภอแม่วางได้มีการจัดทีมเจ้าหน้าที่ลงไปสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก่อนการฉีดวัคซีนเพื่อเชิญชวนให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนมากขึ้นส่วนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนอำเภอฝางได้มีการปรับรูปแบบการให้บริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนโดยจัดทีมออกไปให้บริการฉีดวัคซีนในพื้นที่ต่างๆเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงวัคซีนได้มากขึ้นเนื่องจากในพื้นที่มีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงนั่นเองค่ะซึ่งขณะนี้นะคะจังหวัดเชียงใหม่มีผู้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหก รายคิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดศูนย์เก้า ของประชากรกลุ่มเป้าหมายที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ถึงแม้ว่าประชาชนกลุ่ม หกศูนย์แปด นะคะจะได้รับการฉีดเพิ่มมากขึ้นแต่ยังมีอีกหลายอำเภอที่ต้องเร่งการฉีดเพิ่มเนื่องจากยังมีผู้ได้รับวัคซีนน้อยค่ะสำหรับกลุ่มคนอ้วนนะคะถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากขณะนี้มีผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าสิบ คนและทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องซึ่งแคมเปญนี้จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะส่วนแคมเปญหญิงตั้งครรภ์ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะขณะนี้มียอดอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คนได้เข้ารับการฉีดวัคซีนเพียง สี่ร้อยสอง คนเท่านั้นค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะหญิงตั้งครรภ์ทุกคนที่มีอายุครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์หรือ สาม เดือนขึ้นไปให้นำหลักฐานใบรับรองแพทย์หรือสมุดสีชมพูที่ระบุอายุครรภ์และบัตรประจำตัวประชาชนเข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะได้ที่คลินิกฝากครรภ์ทุกวันเวลาทำการไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะซึ่งหากหญิงตั้งครรภ์รายใดนะคะมีโรคประจำตัวหรือว่าเป็นภาวะแทรกซ้อนก็สามารถปรึกษาแพทย์ประจำตัวเพื่อหาแนวทางในการดูแลตนเองก่อนและหลังในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะสำหรับสามีหรือว่าผู้ติดตามที่มาส่งหญิงตั้งครรภ์รับวัคซีนก็จะได้สิทธิ์ในการรับวัคซีนหนึ่งคนตามนโยบายของจังหวัดเชียงใหม่โดยทุกคนนะคะจะได้รับวัคซีนซิโนแวคเข็มที่หนึ่งและวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สองภายในระยะเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ